ผมจัดหมวดหมู่หนังสือโดยใช้ระบบอะไรมาดูกันครับ ถ้าเป็น Youth Fiction หรือว่าวรรณกรรมเด็กนะครับ แล้วก็ Fiction ก็คือเป็นพวกนวนิยายนะครับ ผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ผมก็จะใช้เป็น local call number นะครับ ก็คือเป็นระบบที่กำหนดเองนะ ส่วนถ้าเป็นหนังสือที่เป็น non fiction เนี่ย non fiction เนี่ยทั้งหมดผมจะใช้ระบบ Dewey นะครับ Dewey Decimal Classification นะ ระบบทศนิยม Dewey โดยแบ่งออกเป็นนะครับ 000 ถึง 999 นะครับ แบ่งเป็นเนื้อหานะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเป็น 000 เนี่ยจะเป็นหมวดทั่วไปนะ ส่วน 100 ถึง 199 เนี่ยจะเป็นพวก philosophy แล้วก็ psychology นะครับ 200 ถึง 299 จะเป็น religion นะครับผม 300 ถึง 399 ก็จะเป็นพวก society นะครับ ทางสังคมศาสตร์นะ 400 ถึง 499 จะเป็น language นะครับ ภาษาต่างๆ ส่วน 500 ถึง 599 นี่เป็น science นะครับ เป็น pure science นะ ถ้าเป็น 600 ถึง 699 เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็น science เป็น applied science นะ วิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ 700 ถึง 799 จะเป็น art music นะครับ sport 800 ถึง 899 นะครับ จะเป็น literature นะ ตามภาษาต่างๆ ส่วนสุดท้ายคือ 900 ถึง 999 จะเป็นนะภูมิศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับ ก็มีคำถามว่าถ้าเป็นพวกนวนิยายนะครับงานเขียนเนี่ยเราจะจัดลงในหมวดของ 800 literature ไหมนะครับ แล้วแต่แนวคิดนะครับ แต่ของผมคือผมจะแยกออกมานะ แยกออกมานะครับเป็นนะครับเป็น local call number นะครับผมนะครับ local call number แล้วก็จะแบ่งเป็นของนะครับนักเรียนคือจะเป็น youth fiction ของครูก็จะเป็น fiction นะหรือว่าเด็กโตนะครับ เพราะว่าอาจจะมีภาษาหรือว่าอะไรที่ไม่ค่อยเหมาะกับเด็กเล็กนะครับ ส่วนถ้าเป็นเด็กเล็ก และอย่างหนึ่งความยากของภาษาด้วย เพราะว่าผมจะมีหนังสือภาษาอังกฤษเป็นหลักนะไม่ใช่เป็นหลักอะถ้าเป็น youth fiction กับ fiction เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ 100%เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าของผมเป็นอินเตอร์ไงนะครับ ทีนี้ภาษาอังกฤษของ fiction เนี่ยอาจจะยากเกินไปสำหรับเด็กแรกๆนะ เด็กที่เป็นมัธยมต้นอะไรเงี้ยอาจจะยากเกินไปคือต้องมาอ่านที่เป็น youth fiction นะครับผม ทีนี้ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ แยกออกมาแบบนี้ก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย หรือถ้าใครยังไม่ถนัดนะครับ แยกเป็น local call number ก็อาจจะมารวมไว้ในหมวด 800 ก็ได้นะ หมวด 800 ก็ได้ ก็คือมันก็จะเป็นในส่วนของ literature นะ แยกตามเนื้อหานะครับ แยกตามภาษาต่างๆนะถ้าเป็น English Literature ก็อยู่ที่ 820 ถ้าเป็น Thai Literature ก็อยู่ที่ 890 อะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ การตัดสินใจ แต่ผมมองในลักษณะของการใช้งานนะแบบแยกเนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะกับผมมากกว่านะครับผม มาเจาะกันเลยว่านะครับ local number ผมแบ่งยังไงนะครับผมเนี่ยนี่คือชั้นหนังสือผมนะครับ ผมก็จะไล่ก็ตามหลักบรรลักษ์นะครับจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะครับ ไอ้นี่คือเป็นการกำหนดเองนะของผมนะครับว่าชั้นนี้เนี่ยอยากจะให้มีช่วงเลขถึงเลขไหน เลขนี่คือ col number นะมันไม่มีตัวเลขก็จริงแต่ว่ามันเรียกว่า เลขหนังสือหรือว่า col number นะครับผม นี่ครับ ที่ชัดๆหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็ได้ YF นี่คือ Youth Fiction นะ BAR เนี่ยเป็น3ตัวแรกของนามสกุลของผู้เขียนนะครับผมเนี่ย BAR นะครับตัวนี้มันจะซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นห้องสมุดของมัธยมนะครับ หนังสือมันไม่เยอะแล้วก็ ลักษณะของการลงรายละเอียดทางบรรณานุกรมเนี่ย อาจจะอยู่ในระดับเบื้องต้นได้อาจจะสูงกว่าระดับประถมอนุบาลหน่อยนึงแต่ว่าก็ไม่ต้องละเอียดลึกซึ้งมากนะครับเพราะหนังสือมันไม่เยอะนะครับ ผมก็สมมติถ้าเป็นนามสกุล เนี่ยบาร์นฮิลก็ BAR ถ้าเป็นบาร์นี่ก็ BAR แต่ว่ามันก็ซ้ำกันไม่เป็นไรนะครับผม เพราะหนังสือเรามันก็มีแค่หลักพันมันไม่ได้หลักแสนนะไม่ต้องละเอียดลึกซึ้งแบบย่อยลงไปยิบย่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแนวคิดแล้วกันถ้าในห้องสมุดคุณหนังสือเยอะแต่คุณอยากจะแบ่งละเอียดลงไปอีกคุณก็อาจจะมีการกำหนดอีกแถวหนึ่ง นะครับเป็นชื่อ ผู้แต่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเลขอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ นะครับผม นะครับแต่ผมไม่ซีเรียสไงเพราะว่าสมมติถ้านักเรียนสืบค้นได้คำว่า YFBAR แล้วมาที่ชั้นเนี่ยยังไงมันก็มีอยู่ประมาณแค่เนี้ยนะครับมันไม่เยอะหรอกครับผม ก็หาได้ไม่ยากนะครับ อันนี้คืออยู่ที่คุณกำหนดนะว่า หนังสือคุณในเชลฟ์นั้นเนี่ย ในขอบข่ายเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนถ้ามันมากคุณก็แบ่งเป็น2ชั้นแล้วคุณก็ซอยย่อยกว่านี้ก็ได้คือแถวบนอาจจะเป็น A A ถึง A A Z ก็ได้ B คือตกลงมาแต่ทีนี้ A นามสกุลที่เป็นตัว A มันน้อยไงผมก็เลยเอามารวมกันนะแต่ B มันเยอะเนี่ย B ผมแบ่งเป็น1 2 3นะครับ3เชลฟ์เลยนะครับสังเกตว่าทำไมตรงนี้มันโล่งทำไมไม่ดึงนี้ลงมาเพื่อขยายครับจริงๆมีนักเรียนยืมไปนะจริงๆตรง B มันถึงแค่นี้เลยนะ ถึงแค่นี้เลยนะแต่ตอนนี้มันโล่งเพราะนักเรียนยืมไปยังไม่ได้คืนทั้งหมดนะครับก็เลยอาจจะโล่งๆเนี่ยอันนี้แนวคิดคือแบ่งตาม จำนวนหนังสือที่คุณมีนะ YF ก็คือ Youth Fiction นะแล้วก็3ตัวเนี้ยนะครับเป็น3ตัวแรกของนามสกุลผู้แต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นหนังสืออังกฤษหมดเลยเดี๋ยวผมจะค่อยมาเจาะทีหลังแล้วกันรายละเอียดว่าแต่ละเล่มหรือว่าแต่ละเชลฟ์เป็นยังไงอันนี้ใช้ดูภาพรวมนะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น shelf ก็เป็น shelf รุ่นแบบคลาสสิกนะ ครุภัณฑ์รุ่นนี้แหละคลาสสิกนะครับ มาไปดูในส่วนของ fiction กันบ้าง fiction เนี่ยผมก็ใช้ตัวย่อเป็นตัว F นะครับผม F นี่ fiction นะครับ F นำหน้า <coughs> นะครับลักษณะของคำศัพท์หรือว่าเนื้อหาความลุ่มลึกมันก็จะลึกซึ้งกว่า youth fiction นะครับในทั้งในแง่ของ ภาษาที่เขียนแล้วก็ความซับซ้อนของเนื้อเรื่องนะครับผมมันจะซับซ้อนลงไปมากขึ้นนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ F C A B นะครับผู้เขียนก็คือนะครับ Meg Cabot นะครับเนี่ย CAB นะครับ F แล้วก็ CAB เหมือนกัน ผู้เขียนคนเดียวกันอาจจะมีลักษณะ หนังสือที่ไม่เหมือนกันก็ได้ คือเล่มหนึ่งเขาอาจจะเขียนเป็นในแนวของ youth fiction ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หรือเล่มหนึ่งเขาอาจจะเขียนในแนวของ fiction ก็อยู่ฝั่งนี้ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือแยกตามประเภทหนังสือ แต่ถ้าคุณจะแยกตามประเภทผู้แต่งก็ได้ก็คือผู้แต่งคนหนึ่งเนี่ยเอาหนังสือทุกประเภทของเขามาอยู่ด้วยกันเลย ก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่คุณเลยครับจัดการ แต่ผมว่าในลักษณะนั้นมันจะน้อยไง มันจะน้อยที่ผู้เขียนคนหนึ่งจะแต่งแบบเนื้อหาที่หลากหลายอะไรเงี้ยหลายประเภทอ่ะมันจะน้อยไงครับ อันนี้คือ วันนี้ก็แนะนำให้รู้จักกับ youth fiction แล้วก็ fiction นะครับผม ไหนๆก็มาแล้วก็งั้นเดี๋ยวดูnon fiction เลยแล้วกัน นี่ครับ non fiction จะเป็น NF นะ NF นะครับ ผมก็จะแยกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในการกำหนดว่าชั้นนี้จะเลขอะไรถึงเลขอะไรเนี่ย อยู่ที่หนังสือของคุณว่าคุณมีมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็คุณก็ซอยย่อยลงไป ถ้าคุณมีชั้นแบบนี้เยอะ คุณก็ให้ไปเลยนะครับ 0 0 1 ชั้น 1 1 0 0 1 ชั้นอะไรเงี้ย แต่ผมมัน หนังสือมันน้อยไง และชั้นมันก็มีจำกัดก็เลยต้องซอยแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมสังเกตว่านี่คือเต็มแล้วแน่นแล้วอาจต้องมีการซอยเพิ่มขึ้นกว่านี้อีก อาจจะให้แค่0 0 0 ถึงแค่200นะ และ300ก็ต้องขยับลงมาอีกชั้นหนึ่ง อันนี้คือผมลงมาชั้นนี้เป็น 400 เลยไง อันเนี้ยนะครับผม ก็นะครับ อันนี้ก็แบ่งนะครับ ให้หัวเรื่องผมให้โดยใช้ระบบ LC นะ Library of Congress นะครับ Subject Heading นะ แต่ในส่วนของ Column ก็เป็น Dewey นะครับผม เพราะว่า ตามหลักเกณฑ์แล้ว ก็จริงๆก็ตามความถนัดแหละ หนังสือไม่เยอะนะครับ ห้องสมุดขนาดเล็กนะครับ ห้องสมุดระดับมัธยมประถมอะไรเงี้ย ก็เป็น ใช้ Dewey ก็เพียงพอแล้วนะครับ ครอบคลุมแล้วนะ NF นี่ก็คือย่อมาจากนะครับ non-fiction แถว 2 ก็คือจะเป็นนะครับ Dewey Decimal Classification นะครับ เป็นเลขของทศนิยม Dewey นะ ส่วนสุดท้ายก็คือเหมือนเดิมครับผม เป็นนามสกุลของผู้แต่งนะครับ 3 ตัวแรกนะ นี่ก็แบบนี้แบบเดิมเลยนะ อันนี้คือผู้แต่งก็คือนะครับ Morgan Housel นะครับ ก็จะเป็น NF แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของพวกจิตวิทยานะจิตวิทยาทางการเงินนะครับผมก็ให้อยู่ในเลขของการเงินนะ332นี่คือเลขการเงิน332 HOU ก็คือ Housel นะครับผม คือผมให้แค่นี้พอนะครับไม่ต้องลึกบางที่อาจจะมีหนังสือแบบนี้หลายเล่มก็อาจจะเป็น C หรือคือ Copy 1 2 3อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับของผมคือมีแค่ อย่างละเล่มแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่า shelf ผมมันเล็กนะครับในห้องสมุดมันเล็ก shelf มันน้อยก็ลงถึงแค่ระดับนี้พอนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็สุดท้ายที่ผมมีก็คือเป็น นะครับ Teacher Resource อันนี้ก็เป็น หนังสือของครูเขานะเนี่ย ก็เป็น local call number อีกแบบหนึ่งเหมือนกันผมก็ใช้คำนำหน้าว่า TR นะ เนี่ยผมก็จะทำเป็นลักษณะ shelf เลย shelf จำลองแบบ shelf ว่า นะครับ shelf นี้เนี่ยนะครับ มันมี3ช่องใช่ป่ะ1 2 3ก็คือเนี่ย3ช่องเนี่ย1 2 3แถวบนจะเป็นหมวดจะเป็นเรื่องอะไรนะ Science Physics Physics มี2 shelf Chemistry Bio เนี่ยแบบนี้คือเวลาที่ครูเขาอยากจะหาหนังสือภาษาอังกฤษเขาก็มาที่ shelf ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้3แถวนี้ได้เลยอย่างเงี้ยอยากได้หนังสือของ Music ก็คือมาที่ shelf ขวาสุดนะ แถวที่3ชั้นที่3คือเป็น Music อะไรเงี้ยครับผมเนี่ย1 2 3เนี่ยอันนี้คือ Music ไงอยู่ตรงนี้คือตามแผนผังเลยนี่คือผมก็ทำเองนะ คือเราต้องเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลางนะครับผมแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ผู้ใช้สะดวกที่สุดนะครับ คิดอะไรได้ก็ต้องทำเลยนะครับผม อย่างนี้ครับเป็นนะครับ TR ก็คือเป็นนะครับ Teacher Resource นะแล้วอันนี้ก็เป็น500คือ Science นะครับผมแล้วก็เป็นนามสกุลของผู้เขียนนะครับก็เหมือนกับคือเราใช้ตรงเนี้ยนามสกุลผู้เขียนเนี่ยเราใช้กับหนังสือทุกประเภทของเราเพื่อความเป็นมาตรฐานนะ เนี่ยมันก็เป็นเห็นไหมผมจะมีมาตรฐานเลย แถวบนจะเป็นตัวย่อของหมวดหมู่แล้วก็เป็นเลขเรียกหนังสือแล้วก็เป็นนามสกุลผู้แต่งแบบนี้เลยคือถ้าเราทำเป็นมาตรฐานเนี่ยไม่ว่าจะอยู่หมวดไหนแล้วก็มีมาตรฐานเนี่ยมันจะทำให้ user เนี่ยเกิด friendly นะ friendly user นะครับการใช้งานมันจะง่ายนะครับผมไม่ใช่แบบว่าอันนี้เป็นแบบหนึ่ง หมวด NF เป็นแบบหนึ่ง อะไรเงี้ยมันก็จะงงนะ ผมมีหนังสือของไทยบ้างนะครับบางส่วนก็เลยแยกออกมาเป็นไทยต่างหากก็คือจะเป็นให้มันเป็น THA นะหรือว่าไทยนะแล้วก็ แบ่งเป็น Dewey เหมือนกันนี่ไง THA นะครับไทยแล้วก็เป็นเลข Dewey นะ แล้วก็เป็นนามสกุลของผู้แต่งนะครับ3ตัวเหมือนกันนะครับ call number ผมไม่ว่าหนังสือไทยหรืออังกฤษหรืออะไรเงี้ยจีนน่ะผมจะใช้ เลขผู้แต่งนะครับ ตรงนี้นามสกุลผู้แต่งเนี่ยเป็นอังกฤษหมดเลยนะ อย่างสมมติถ้าเป็นหนังสือไทยนะครับ ผมก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะเขียน นะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะเห็นไหมมันจะเป็น pattern ไงคือคุณต้องทำอะไรที่เป็น pattern นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐาน แล้วมันจะทำงานง่ายนะครับ user ก็จะไม่งงนะครับผมเนี่ยผมก็ แบ่งลงไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยแนวนี้ครับ หมวด800ถึง900ก็จะเยอะหน่อยไทยเนี่ยกบนอกกาลาอะไรเงี้ย นะครับแต่ก็คิดเป็นประมาณสัก 10% ของหนังสือทั้งหมดที่มีนะไทยอ่ะเพราะว่าของผมเป็นอินเตอร์ไงหนังสือไทยผมไม่เน้นอยู่แล้วเพราะผมทำความร่วมมือนะครับกับห้องสมุดฝั่งไทยในการยืมข้ามระหว่างกันได้นะของผมก็ซื้อหนังสืออังกฤษอย่างเดียวนะครับของฝั่งไทยเขาก็ซื้อหนังสือที่เป็นแบบว่า หนังสืออังกฤษบ้างไทยก็จะเยอะหน่อย ผมหนังสืออังกฤษผมก็จะเป็นหลัก เขาเวลาเขามายืมหนังสืออังกฤษผมก็จะให้เขายืมได้ก็คือมันก็เป็นการ แชร์ทรัพยากรร่วมกันนะอันนี้คือ เราจะได้ใช้เงินอย่างมีคุณค่านะไม่ต้องซื้อหนังสือที่มันซ้ำ นะครับ ซื้อหนังสือที่ user ของตัวเองใช้จริงๆส่วนอันที่เหลือเก็บตกน้อยๆเนี่ยเราก็มาทำยืมข้ามกันได้นะครับผม นี่ก็เป็นจีนนะจีนผมมี2ชั้นนะครับผมจีนก็เป็น CH นะจีนผมให้เป็น CH แล้วก็เป็น Dewey นะครับ เลข Dewey ต่อท้ายแล้วก็เป็นนามสกุลของนะผู้เขียนเหมือนกันนี่เห็นไหมเนี่ยเป็น pattern เลย1 2 3ใน3แถวนะครับ ก็คือเลขหนังสือประเภทที่เป็น Dewey เนี่ย ของผมก็จะมีเป็น non fiction นะครับตรงนี้เป็น NF ก็คือเป็นหนังสือทั่วไปนะ แล้วก็หนังสือ THA หรือหนังสือไทยนะ แล้วก็หนังสือ CH หรือหนังสือของจีนแล้วก็ TR ที่เป็น Teacher Resource นะ นอกนั้นก็คือถ้าเป็นแบบ นวนิยายเนี่ยก็จะมีแค่เป็น YF กับ F นะครับแล้วก็เป็น เลขคัตเตอร์นะครับของ ผู้แต่งนะครับเป็นนามสกุลผู้แต่งแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูว่าถ้าเป็น F กับ YF เนี่ยมันจะไม่มี call number นะเอ้ยมันจะไม่มีเลข Dewey นะครับ เพราะว่าเลข Dewey มันก็เป็นเลขหมวด800เนี่ย มันไม่ต้องใส่ก็ได้ไงเพราะมันก็จะเป็น820ทุกเล่มเลยนะครับเพราะเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็เลยตัดทิ้งไปไม่จำเป็นเอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่นี้พอ ก็หวังว่าจะได้เป็นไอเดียของคนที่กำลังทำงานบรรณารักษ์นะครับในการปรับใช้สำหรับคนที่ทำงานใหม่นะเด็กจบใหม่หรือว่าใครที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบ ของตัวเองก็ดูคลิปนี้แล้วก็นะครับเอาเป็นตัวเป็น example หรือว่าเป็นไอเดียได้นะครับผมนะครับยินดีครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาปรึกษาส่วนตัวก็ยินดีเสมอครับผม I am a librarian ผมก็เป็นบรรณารักษ์คนหนึ่งสวัสดีครับผม